สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ เพื่อนๆเคยไหมครับทำอาหารเยอะแยะเลย แล้วกินไม่หมด แล้วต้องเก็บไว้กินในวันถัดไปครับ หรือสั่งข้าวกล่องมากินไม่หมด แล้วเก็บเข้าตู้เย็น แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอาหารค้างคืนบางชนิดเนี่ยอาจเป็นพิษต่อร่างกายเราครับ บางอย่างอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งโรคไตและอาหารเป็นพิษครับ วันนี้นะครับรู้ยังเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูอาหารที่ไม่ควรเก็บค้างคืนและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นครับ อาหารค้างคืนส่งผลเสียต่อร่างกายยังไง 1. การเปลี่ยนแปลงของสารอาหาร อาหารหลายชนิดสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการเมื่อถูกเก็บไว้นาน วิตามินบางชนิดเช่นวิตามินซีและ B จะลดลงเมื่อโดนอากาศและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงครับ 2. การเจริญเติบโตของแบคทีเรีย อาหารที่ปล่อยทิ้งไว้นานเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคครับ เช่น ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ หรืออาจทำให้ท้องเสียรุนแรง และอันตรายต่อหญิงตั้งครรภ์และผู้สูงอายุด้วยนะครับ 3. การเกิดสารพิษจากการเก็บอาหารที่ผิดวิธีครับ อาหารบางชนิดนะครับจะปล่อยสารพิษเมื่อเก็บไว้นานๆครับ เช่นไนไตรท์ซึ่งพบในอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูป อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งครับ แล้วอาหารอะไรบ้างที่ไม่ควรเก็บค้างคืน 1เลยนะครับ ข้าวสวยครับ อาจเป็นพิษได้ครับ เพราะว่าข้าวที่เก็บไว้นานเนี่ยอาจมีเชื้อแบคทีเรียซึ่งทนความร้อน ต่อให้เอามาอุ่นใหม่ก็อาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ครับ 2ครับผักใบเขียวไนไตรท์สูงเสี่ยงมะเร็งเช่นผักบุ้งคะน้าตำลึงผักขม เมื่อผักถูกทิ้งไว้นาน ไนเตรตจะเปลี่ยนเป็นไนไตรท์ ไนไตรท์นะครับเชื่อมโยงกับโรคมะเร็งและอาจทำให้เลือดเป็นพิษครับ 3ครับอาหารทะเล อุ่นซ้ำแล้วเป็นพิษ เช่นกุ้งปูหอยปลา โปรตีนในอาหารทะเลนะครับจะเปลี่ยนโครงสร้างเมื่อถูกอุ่นซ้ำทำให้ย่อยยากครับ บางกรณีนะครับอาจทำให้เกิดอาการแพ้ที่รุนแรงครับ 4ครับไข่ต้ม ไข่ที่ถูกอุ่นซ้ำนะครับจะเปลี่ยนโครงสร้างโปรตีนทำให้เกิดสารที่ย่อยยากครับอาจทำให้แน่นท้องได้ครับ 5. นมและผลิตภัณฑ์จากนม หากนมเก็บไว้นานนะครับ โดยไม่ได้แช่เย็น อาจเกิดเชื้อแบคทีเรีย ลิสเทอเรีย ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบประสาทครับ แล้วเราจะเก็บอาหารให้ปลอดภัยได้ยังไงครับ 1 ครับ เก็บอาหารในอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ ตู้เย็นควรตั้งไว้ที่ 4 องศานะครับ หรือเย็นกว่าครับ อาหารร้อนต้องรอให้เย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ตู้เย็น ป้องกันเชื้อโรคเติบโตครับ 2. ไม่เก็บอาหารเกิน 2 วันครับ อาหารค้างคืนไม่ควรเก็บเกิน 24-48 ชั่วโมงครับ 3. อุ่นอาหารให้ร้อนทั่วถึงก่อนกินนะครับ อุณหภูมิควรเกิน 75 องศาครับ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับ 4. ใช้ภาชนะที่ปิดสนิทครับ ป้องกันเชื้อโรคจากอากาศและกลิ่นจากอาหารอื่นๆครับ ดร.มิเชล เกเกอร์นะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ กล่าวว่าการเก็บอาหารอย่างถูกวิธีสำคัญพอๆกับการเลือกกินอาหารที่ดีเลยครับ ผักใบเขียว ถ้าเหลือควรทำเป็นน้ำปั่นหรือกินให้หมดทันทีครับ British Journal of Nutrition รายงานว่าอาหารแปรรูปที่ถูกเก็บไว้นานอาจเพิ่มสารพิษที่ก่อมะเร็งได้ครับ สรุปนะครับ ต้องระวังอะไรบ้าง 1 เลยครับ อาหารบางชนิดเก็บไว้ได้ แต่อาหารบางอย่างเป็นอันตรายครับ 2. ผักใบเขียว อาหารทะเล และข้าว ต้องระวังเป็นพิเศษครับ 3. ควรเก็บอาหารให้ถูกต้องและไม่ควรอุ่นซ้ำหลายรอบครับ อย่าคิดว่าอาหารค้างคืนไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันอาจเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของคุณได้ครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกินให้ปลอดภัยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องรู้ยังนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ